เฮ้ยนายเป็นอะไรเบน เอเลียสเหรออ่ะอ่ะเออนึกว่าเอเลียสทำไมต้องเป็นเอเลียสด้วยก็วันนี้ฉันวางแผนอะไรบางอย่างที่จะแกล้งเขาไงเฮ้ยแล้วเสื้อในนี่คืออะไรเบน ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นหน้ากากอนามัยไงและนี่คือใบที่ฉันป่วยที่จะหลอกเอเลียสให้ตายใจฉันจะบอกว่าฉันป่วยจากนั้นก็ให้เขามาแทนที่ฉัน ซึ่งฉันมีธุระวันนี้ด้วยแล้วเอเลียสนั้นจะต้องไปทำหน้าที่แทนฉัน แล้วฉันควรทำไงเงียบไว้แล้วก็เข้ามาในตู้ซะนายไปแอบถ่ายอยู่ตรงนั้นเลย เอเลียส
ว่าไง
เอเลียส ฉันมีเรื่องจะบอกน้องชาย
นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเบนทำไมนอนอืดอย่างเงี้ย
ฉันไม่สบายนะ
ชักว่าหนักไปหรือเปล่า
คืองี้นะ ฉันมีเรื่องจะฝากนายนะนายน่าจะทำได้ วันนี้เพื่อนของฉันจะแต่งงานให้นายไปร่วมพิธีแทนฉันและนี่คือใบแจ้งโรคฉันเป็นเล็บขบติดเชื้อราฉันเลยไปไม่ได้ ในใบบอกว่าให้นอนพักผ่อนอยู่สามวันเล็บขบที่ติดเชื้อราของฉันถึงจะหายนะซึ่งหน้าที่ทั้งหมดของฉันจะเป็นของนายนายจะต้องไปทำแทนฉันในวันนี้
เอ้ยไอเบนมึงแกล้งกูแน่ๆกะอีแค่เล็บขบหายไวจะตายไป
มันแบบระยะสุดท้ายแล้วนะเอเลียสถ้าหากฉันเดินรับรองว่านิ้วขาดแน่อาจจะขาขาดเลยก็ได้ไม่เอเลียส
เอามาอ่านหน่อย
ไม่นายอาจจะติดเชื้อกับฉันก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าใกล้ฉันมากและอย่าจับอะไรที่ฉันจับแล้วทั้งหมดที่ฉันจะฝากนาย ช่วยสานต่อหน้าที่ฉันทีนะเอเลียส
แล้วกูต้องไปยังไงเนี่ยเบนมึงจะให้กูขี่หมาหน้าบ้านไปเหรอ
นายก็ไปกับตากล้องไง
นี่มึงล้อเล่นหรือเปล่าที่มึงป่วยเนี่ย
เอเลียสฉันปวดจริงๆนายจะดูเล็บขบใช่ไหมล่ะถ้านายไม่เชื่อ
ไอ้ข่าวมันต้องไปถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ต้องถ่ายไปที่ระลึกไงเอเลียส โชคดี
เดี๋ยวป๋าจัดการให้ไอ้หนุ่ม
ชุดสูทของฉันตากไว้ข้างนอกนะใส่ไปได้เลย
โอเค เข้า
หวานล้อมยากมากๆเลย
วันนี้แหละเป็นวันของกูที่จะต้องใส่สูทไอ้เบนเว้ยเฮ้ย
อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอเลียสกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อและคอมเมนต์แล้วก็ รับชมวิดีโอนี้อย่างสนุกสนานเรามีคลิปให้คุณดูทุกสัปดาห์แน่นอน
เป็นไงป๋าโคตรหล่อเลยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยนายเป็นโคตรเนียบเลย
หำใหญ่อีกด้วย
รองเท้านั่งกระป๋อมเป็นโคตรเท่เลย
ตัวนี้มันเป็นรุ่น limited เปลี่ยนสีได้ด้วยจะบอกให้บักคำป๋ารวยอะนะ
นี่คือลุคใหม่ของนาย
ไอ้เบนบอกว่าจะมีรถส่วนตัวมารับอีกด้วย
น่าจะเป็นเหมือนคุณชายเลย
โอ้โหหน้าป๋าผ่องนวลใสไหมล่ะวันนี้
ติดที่ฟันของนายเป็นแมงเอเลียส
ฮะ
ก็ฟันนายเป็นแมงไง
โอ้รถมารับเราแล้วรถของคุณชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชายมิทราบว่าคุณผู้ชายจะยืนห้ำโดอีกนานเท่าไหร่ครับ
แจม
ตอนนี้ก็สายมากแล้วคุณผู้ชายรีบขึ้นรถเถอะครับ
โคตรอลังการ มาขึ้นรถเลยตะกล้องเอ้ย
คุณจะถ่ายหน้าหล่อเหลาของผมสิครับอ่ะให้ขอโทษครับ
มีนมแมวให้กินด้วยตะกล้อง
อ่ะให้รสชาติเขียวซะด้วย
เอาล่ะนะคุณขับรถของป๋าไปเลยบักคำน้อยเอ้ย เขาจัดงานกันที่นี่เหรอตะกล้อง
อ่ะเฮ้ยไม่รู้สิลองไปดูกันไหม
ได้สิไปกันเลย ทำไมมันดูโล่งๆแบบนี้เนี่ยแมงวันสักตัวก็ยังไม่มีเค้ก คนร่วมงาน
เอ้ยไม่มีใครเลยเอเลียส
ใช้หำมองก็รู้แล้ว เออคุณผู้หญิงครับไม่ทราบว่าที่นี่ก็จัดงานอะไรเหรอ
ไม่เห็นมีใครเลยเฮ้ยนั่นโต๊ะงานเลี้ยงใช่ไหมปาร์ตี้กระเทยนะคะ
ฮะ
กระเทยนะคะ
ผมมาผิดที่ใช่ไหม
น่าจะใช่อย่างนั้นนะคะ
แล้วนั่นมันหำอะไรวะนั่นน่ะ
ก็ มันเป็นแค่ลูกโป่งนะคะสนใจร่วมปาร์ตี้กระเทยกับเราไหมคะคือปาร์ตี้ครั้งนี้ต้องการผู้ชายจำนวนมากเลย
ไม่
โอเคค่ะ
ขอโทษที่รบกวนครับ
โชคดีนะคะ
ปาร์ตี้กระเทยบ้าอะไรกัน แถมยังบอกว่าต้องการผู้ชายจำนวนมากอีกด้วย มันจะเอากูไปอัดตูดนะสิ น่าจะใช่แถวนี้ละมั้ง เราเข้าไปในโบสถ์กันเถอะตะกล้องไปกัน
เอาให้โคตรสวยเลย
บรรยากาศได้ดีสดชื่นรื่นใจ
เหมาะสำหรับดูสมุนไพรจริงๆเลย
ตากล้องฉันรู้ว่านายน่ะชอบใช่ไหมล่ะ
เอาให้จะชอบมากเลยที่นี่มันสวยมาก
นั่นคือรถตุ๊กๆเจ้าบ่าว
เอาเฮ้ย เชิญด้านในเลยนะพ่อหนุ่มนะ อะไรเอเลียส
นี่น่าจะเป็นรูปคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือมั้ง เจ้าบ่าวไม่หล่อเท่าฉันเลยว่ะเขา โอ้เจ้าสาวอยู่นั่น
ไหนว่าเขาได้ยินไหม
เออเออขอขอขอทีว่าอย่าอย่าได้ยินเลยนะ รีบเห็นกันเถอะ แจมแจม
เอาให้ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
ชิบหายเจ้าบ่าวมานุ่นแล้ว โอเคสวัสดีนะทุกคนนะวันนี้ป๋าได้รับมอบหมายจากไอ้เบนว่าให้มางานแต่งของสาวที่เป็นเพื่อนมันซึ่งเราอึดอัดนิดหน่อยแต่เราจะพยายามมองกระโปรงของสาวทุกคนที่เราเจอให้ลึกที่สุดด้วยสายตาที่หื่นกามลามกจุกกระเป็ด ทำไมเราได้นั่งข้างหลังวะ
เอาให้เอาเถอะนะ
ไอ้ชิบหายมีแต่คนแก่ สายตาที่โฉบเฉี่ยวมันเหี่ยวของป๋านี่จะทำงานไม่ได้แล้วจะบอกให้ เขียวหมากกระนาวเลย
เงียบหน้าเอเลียส
นี่มันงานแต่งคนแก่หรือไง
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าคุณเอเลียสวันนี้คุณจะต้องไปประจำงานอีกงานหนึ่งนะครับ
งานหนึ่ง นี่ป๋ามีธุระต้องทำที่มันดีๆกว่านี้นะเว้ยเฮ้ย
เอาให้เราจะไปลงอ่างกระเทยกันไง
ใช่แล้วถูกต้องตามที่ตะกล้องมันว่าเลยให้กระเทยนวดหำให้อะ
คุณเอเลียสจะต้องไปแทนคุณเบนนะครับเพราะได้รับบัตรเชิญมาแล้ว
ต้องไปต้องไปแล้วมันงานอะไรเล่า ไม่เอาร้านที่จัดปาร์ตี้กระเทยไม่เอาพิธีงานแต่งที่มีแต่คุณยาย
เอาให้เอเลียสใจเย็นนะ เอาให้คนขับรถบอกให้เราเข้าไปในนี้นะเอเลียสไม่รู้มันคืออะไรแต่ก็โคตรสวยเลยนะแจ่มมากๆ
หันกล้องมาได้ไอ้ชิบหายคนหล่ออยู่ตรงนี้เข้าไปกันเถอะบุกเข้าไปดู
เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะเอเลียสแต่จะเข้าไปจริงๆงั้นเหรอ
ตามมาเถอะหน้า
เอาให้สวยมากเลยยินดีต้อนรับสุภาพบุรุษทั้งสองคนค่ะ จูบกันเลยค่ะ
ฮะ ไม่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 
เอาให้ไม่ใช่คู่ของผมแล้วล่ะ
คือเขาเขาเป็นตากล้องให้ผมอะครับ คือคือคือเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ
เอาให้ใช่แล้วครับ
ฮะอะไรนะ
ข้าจะจูบกันแล้วรอดูเลยค่ะ
อีกระป๋อม ไอ้มึงงานเชี่ยเหรอวะเนี่ย
เร็วเข้าสิค่ะทุกคนรอดูอยู่เนี่ย
โอเคครับคุณผู้หญิง
จูบเลย
แน่ใจเหรอครับคือมันไม่ไม่ดีเลยผมผมยังไม่แปรงฟันเลยอะ
เอาให้เอาไงดีช่วยกันตบมือค่ะช่วยกันตบมือ
โอเคอีกระป๋อมนี่ก็จูบให้ก็ได้ ข่าว ใจเย็นใจเย็น ปากเราต้องประกบกันแล้วเขามาจุบุหน่อย จะปะจิโอ้ยแม่งไง ชนแก้วชนแก้วครับทุกคนชนแก้วแดกน้ำแดงหำจะได้แดง มันคืองานประหารเกย์ กูจะจะฆ่าเบนตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยฉันอยากจะฆ่าเบนตอนนี้ได้เลยไหมเนี่ยฮะ อ่ะเฮ้ยงานบ้าอะไรก็ไม่รู้ให้จูบกันเนี่ยนะ
ดีไหมเย็ด
ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
มึงคิดว่ากูชอบกันเหรอแม่งโคตรเกย์เลย
อ่ะเฮ้ยฉันรู้สึกไม่ดีเลย
กูรู้สึกดีมากมั้ง โอเคคนขับรถแม่งก็ไม่บอกว่ากูต้องมางานอะไรเมื่อกี้นะฮะมันคืองานเกย์เป็นงานคู่จิ้นเกย์เลยล่ะขอโทษที่ไม่ได้บอกครับคุณเบนไม่ให้บอก วันนี้เป็นวันที่ไอ้เบนนั้นหายดีเราก็จะมาฉลองกันเนื่องจากไปพบประสบเจอปัญหาอะไรมามากมายแล้วนั้นนี่คือปาร์ตี้
ฉันชอบปาร์ตี้
มันดีแน่นอน
อ่ะให้นายไม่กดเป็นอะไรเหรอเอเลียสที่เบนทำกับนายอย่างนั้นน่ะ
อย่าไปถือสาคนบ้าเลยทั้งชีวิตของป๋าได้เจออะไรมามากมายแล้ว
อ่ะให้เราปิดคลิปแล้วไปกินอาหารกันไหม
คงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อาหารของเรามันพังไปหมดแล้วเอเลียสจะกินยังไงล่ะทีนี้
อะไรกันวะเนี่ย
แม่งเอ้ยไอ้รถตีนผี
ไอ้เอเลียสจะทำอะไรนะ
มึง อะไรกันวะ ไม่แดกแม่งนะ